สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องครับ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามตัวเลข โชคลาภ
จัก
ตัวเลขแนวทาง กับเซียนติ๊กนะครับ ซึ่งเซียนติ๊กงวดที่ผ่านมาแอดมินบ่ได้ลง ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นรู้สึกว่าเพิ่นสิเป็นไข้นะครับ
เด่น เด่น7
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาอยู่
รอง0เด้อ
ที่นี่แอดมินก็เลยว่า
เด่น7 รอง0
ตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่
แม่น
มันบ่เป็นการยืนยันได้ก็เลยบ่ลง แต่ว่าปรากฏว่าเขาทั้ง3ตัวเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอางวดนี้เพิ่นสิให้แนวทางของเฮานะครับ เดี๋ยวแอดมินสิพาพี่น้องมาติดตามรับชมเบิงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ผู้เพิ่นนั่นผู้เพิ่นตายน่ะ เพิ่นตาย15 นาฬิกาโอ้ยเพิ่นตายนั่น18 นาฬิกา 26 นาทีเด้
อืม
ผู้เพิ่นตาย ไปเรียนเรียงไปเฮ็ดเรียงไปเรียนเรียงเอาลงเอาศพออกพร้อม
บ่
จะแม่นติ คือรับบ่ได้เลยน่ะ
63
รับบ่67รับบ่ได้กับสิ่งที่เห็นแม่น67
67
61 03 07 01เขาเจ้าก็พากันเห็นไหมเห็นแล้วน่ะ
อืม
เขาเจ้าไปตลาดซุมพวกเขาไปเที่ยวงานจั่งซี้เขาก็ไปเขาก็เห็นแล้วนั่งอยู่สะพานนั่นล่ะ
ตอนนี้บ่
เห็น แม่อันตอนช่วงบ่ทันไปเชิญวิญญาณเลามาตอนก่อนสิไปเผาน่ะ
บ่ อืม
ก่อนสิไปเผาก่อนมื้อสิไปเผาได้พากันเขาเจ้าเห็น ซุมเขาเจ้าไปตลาดเขาเจ้าก็เห็น เลขสามตัวบัด
สามตัวมีตัวไหนมั่ง
เอา260 371 671ให้เป็นสามสุดให้เป็นสี่สุดเด้อ607เอา
607ด้วย
แม่น
อย่าลืมตัวที่ชอบด้วยเด้อ
โอเค 0830202909ให้โทรมาหาบอกเขาเจ้าว่าโทรมาหานี่โทรมาหาถามเรื่องเลขบ่ต้องโทรมาถามว่าทางพุ่นมีคนโสดบ่
อ่า
มีฮ้างนางหม้ายมีบ่เด้อ บ่สามารถตอบได้ว่ามีแม่ฮ้างนางหม้ายบ่
ก็บอกว่ามีตัวแต่ว่ารออีกหลายปีอยู่
โอ้ย
รออีกว่าง80 ปี
ย่าวะ ตื้มให้อีกกัน
อ่า
37 2 4 6 8 10มี10คู่ มีอยู่10คู่ ไผมัก มักไผมักมันเด้อ
ชอบใครชอบมัน
ชอบใครชอบมัน นี่แหละตัววงกลมไว้นี่ นี่ละวงกลมไว้ เพิ่นเกิดพ.ศ.หยัง นี่ล่ะ แล้วก็เอาอันนี้นำเนี่ย เลขสามตัวนี่เลขสามตัว คันแม่นเล่นเด้อเล่นทั้งสามตัวเลยเด้อโอ้ยเล่นทั้งสี่ชุดเลย
อันเทียบเป็นหน้าเป็นหลังบ่
แล้วก็ แม่น เลขหน้าหรือเลขหน้าหรือเลขท้ายเอาก็แล้วแต่ว่า
อืม
เพราะว่า มันเป็นสี่ชุดนี่ล่ะ มีอาจารย์ดังๆเพิ่นก็ว่า ตัวนั้นตัวนี้มาตัวนี้ตัวนั้นมาตัวนั้นตัวนี้ก็บ่ฮู้คือกันมันอาจสิเข้ากับอาจารย์ดังๆก็ได้อาจสิบ่เข้ากับอาจารย์ดังๆก็ได้เด้อ พี่น้อง นี่แหละ ก็คือเอาตามนี้งวดหนึ่งหัน พ่อก็มาติดตามอยู่
มัน บ่ได้ลง
บ่ได้ลงเพราะ
อืม
บ่ได้ถ่ายพร้อมล่ะเพราะว่าหยัง
บ่ได้ถ่ายบ่ได้ลง
บ่ได้ลงเพราะว่า
มื้อสุดท้ายเด้อนะ
ติ๊ก ไข้
อืม
ติ๊กเป็นไข้
เพราะว่าเป็นไข้ก็บ่ได้สัมภาษณ์กันเลยเสียดายเลขเข้า
แม่น บ่ได้สัมภาษณ์เลขเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าสามตัวด้วย
อืม
เสียดายแต่ว่างวดนี้มันสิเข้าบ่ เท่านั้นล่ะ เนาะ
มันจะเข้าบ่งวดนี้มันก็ต้องเข้าติล่ะ
แม่นมันสิเข้า มันก็ต้องเข้า
มันต้องเป็นสาวคือเก่า
แม่น แต่ว่าหันผู้ใดมัก หันผู้ใดมัก แล้วอยู่ในตัวที่ติ๊กจับไว้นี่ติ๊กวงกลมไว้ให้นี่ มันบ่คือดอกเซียนข่อยบ่มักเลขตัวเจ้าวง จับเองได้เลยเด้อพี่น้อง
จับเองเลือกเองได้อยู่ในตารางนี่เนาะ
เพราะว่าจับเองเลือกเองเลยใช่ค่ะจับไขว้เอง เลือกเองข่อยมักตัวนี้ล่ะว่าจังสิ นี่ล่ะ
อืม
เอา
เดี๋ยวผิด
ฝากไว้เลย
ฝากไว้เลยนะครับเลขในตารางของเพิ่น
ใช่
แนวทางรัฐบาลไทย งวด1พฤศจิกายน 2565 นะครับ เลขในตารางของเพิ่นก็สิมี2มี3มี6มี7มี0มี1นะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่น7กับ0เซียนติ๊กเพิ่นให้เด่น7กับ0นะครับเด้อ จับคู่นะครับเพิ่นจับคู่ออกมาทั้งหมด10คู่นะครับ ก็มี2 3 2 7 2 1 6 3 6 7 6 1 0 3 0 7 0 1แล้วก็37แต่ที่เพิ่นวงกลมให้คือเพิ่นเน้นให้นะครับ คือเพิ่นเน้นให้ คือตัวที่น่าลงทุนที่สุด นะครับสำหรับ3ตัวนี่เพิ่นบอกว่าเรียนไว้หมดก็ดีนะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้มันสิเป็นเลขหน้าเลขหลัง เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้า3ตัวบนนะครับเข้า3ตัวบน
3ตัวบน2ตัวล่าง
2ตัวล่างด้วย
ใช่
เดี๋ยว กลับบ้านไปสิเอา สถิติให้เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก นะครับ เพราะว่าแอดมินบ่ได้ลงงวดเมื่อหันเพราะว่า มาตามเซียนติ๊กมือสุดท้ายเพิ่นก็เขียนแต่สูตรให้ แอดมินก็เลยบ่ได้เอาลงเพราะว่าแอดมินก็ตามมือสุดท้ายพอดี แต่ว่างวดนี้ก็ เอาลงไว้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นนำ แต่ว่าก็เลขที่น่าสนใจ เลขที่น่าจะมานี่เพิ่นก็วงกลมให้แล้วนะครับพี่น้องก็ตัดสินใจเบิ่งนะครับเด้อ ตัดสินใจดูว่า จะมาหรือไม่มานะครับนี่เลขในตารางเพิ่นนะครับ มี2มี3มี6มี7มี0มี1ครับ เอา ลมแห้งแห้งครับพี่น้องครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอเอาไว้ เป็นแนวทางของเซียนติ๊กนะครับ นี่แนวทางของเพิ่น สิเฮ็ดหยังเฮ็ดกับข้าววะ จะทำกับข้าว
เซียนกับพ่อ
ฮะ
เซียนกับบ่หน้าชื่นตาบานดอกเซียนเหงางานศพ <laughs> แม่น
โอ้เหงา มันเพลียงานอยู่
แม่นไปค้ำคันบ่ไปค้ำก็รู้โตนย่าเพิ่นก็บ่มีไผ เพิ่นเป็นน้องชายย่าเนาะ
อ๋อ
เออลูกหลานก็ซั่วสิมาก็จักสิว่าจั่งใด บาดนี้
ผู้อยู่ไกลติ
แม่น
เฮาอยู่ใกล้เฮาก็ไปก่อนล่ะเนาะ
ไปก่อนไปเฮ็ดนำมาละ บัดยามนั้นเพิ่นมีแนวแซ่บๆเพิ่นก็เอามาให้นั่นแหม
เออแม่นตัว
ถมบุญถมคุณเพิ่นไปหั่นล่ะ
ครับ
ติ๊กไปเฮ็ดกับข้าวกันเด้อ
ครับผม
จ้า
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อเซียนเด้อนะครับ เพิ่นบ่แพงดอกนะครับ ตัวเลขของเพิ่น ให้เพิ่นไปทำกับข้าวนะครับ เป็นแม่บ้าน นี่ก็แนวทางของเพิ่นนะครับ เอาแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ เอาแคปหน้าจอเอาไว้เอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าเที่ยถืออกถือใจก็จะค่อยลงทุนบ่ถืออกถือใจเฮาก็ผ่านก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทางช่องของเฮาก็ เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใด นำเสนอเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ สวัสดีครับ